สวัสดีครับวันนี้ป้อมนะครับจะพาไปดูการติดตั้ง roller shutter หรือว่า ฝาครอบท้ายกระบะนั่นเองนะครับก็คือฝาปิดท้ายกระบะ นะครับวันนี้จะพาไปดูนะครับในการติดตั้งใน Next-Gen Raptor นะครับ เป็น roller shutter นะครับวันนี้ เพิ่ง สั่งมานะครับอุปกรณ์มาหมาดๆเลยนะครับช่างกำลังติดตั้งนะครับวันนี้ นะครับ นี่เลยนะครับกำลังติดตั้งแล้ว นะครับ ตอนนี้จะติดตั้งใน Next-Gen Raptor นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ ใช้เวลาติดตั้งค่อนข้างนานอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็ได้ มีการติดตั้งแล้วนะครับบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ติดตั้งไปแล้วประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้มีการติดตั้งไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ๋อตอนนี้มีการติดตั้งไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นเป็นของแท้จากฟอร์ดเลยใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม
อ่าเป็นของแท้จากฟอร์ดอันนี้เป็นเป็นท่ออะไรครับอันนี้
ท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำ เวลาฝนตกนะครับก็จะมีท่อระบายน้ำด้วยนะครับก็คือน้ำจะ ไม่เข้าไปขัง นะครับ พูดง่ายๆคือในการติดตั้งเนี่ยกันน้ำได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่กระบะท้าย ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พอตอบได้ไหมครับคร่าวๆตัวเลข
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันน้ำนะครับแล้วก็กันน้ำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็พามา ดูการติดตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันตอนเสร็จอีกทีนะครับแล้วก็มีการทดสอบ การใช้งานอีกทีนะครับ ของช่างแนนนะครับอันนี้ มาถ่ายให้ดูก่อนภาพรวม นะครับ ราคาเท่าไหร่พอทราบยังครับ เฮีย เฮียเฮียทราบราคายังครับ
ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นนี้รวมค่าติดตั้งยังครับ
รวมค่าหมด รวมรวมรวม
รวมทั้งหมดรวมรวมแวตแล้วอะไรแล้ว
จ้ะ
ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นนี้ทอนกี่บาทครับ
ไม่ทอน
เรามาต่อกันตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาถ่าย การใช้งานนะครับมาดูซิว่าสวยงามแค่ไหนนะครับขอบคุณครับ
สีแดงพร้อมกันสองเส้น
อ่าตอนนี้มาทดสอบกันนะครับ
เราไป ศึกษานิดนึงครับ
อ่า
อ่าแล้วมือดันเข้าไป
ตอนนี้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วมาดูคุณลูกค้าใช้งานกันนะครับ อ่า เบื้องต้นยังไงครับ
ดึง
ดึงก่อนนะครับ
เอาไอ้นี่คล้องรอบนี้ไป
อ่า อ่า
รอบตัวดึง
ครับ ขั้นตอนนะครับ ตอนนี้มาดูการใช้งานครับ สาธิตการใช้งานจากลูกค้าเจ้าของรถโดยตรงเลยนะครับ
อย่างนี้คล้องนี่ก่อน
อ่า คล้อง
คล้องไอ้ตัวดึงดึงเพื่อจะเปิดล็อก
เอาเชือก
เชือกของเขาเองเนี่ย
ก็คือเส้นสีแดงเนี่ยจะดึงแถบไหนก็ได้ เราก็เอามาคล้องไว้นะครับ
แล้วเราดึงปุ๊บเรามือดันเข้าไป
อ่า พอดึง อ่า ดันเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ
ล็อกแล้วนะ
แมนนวลนะครับ
ตอนนี้ล็อกแล้วนะ
ล็อกแล้วนะครับ
ตอนเราจะติดจะติดออกมาเราก็ดึงมาเลยคันนี้ไม่ต้องไปเดินแล้วคันนี้
ดึงปึ้ง อ่า ไม่ต้องดึงละ
อ่า เสร็จแล้วแค่นี้
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้งานง่ายๆ
ง่ายมาก
อ่านี่คือ
ก็ดีจริงๆ
วิธีการนะครับ ที่จะรีวิวนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปโฆษณาช่องฟอร์ดกาญจนบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่การพลนะครับ เจ้าของแรปเตอร์ใหม่ล่าสุดคันนี้เลยนะครับ อ่า ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เฮงๆรวยๆครับ